คิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงลูก คิดถึงหลาน ฉันเห็นใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงบ้านเมืองวิกฤต ทุกคนที่อยู่ไกลบ้านก็จะคิดถึงบ้าน คนที่อยู่ต่างประเทศ ก็อยากจะกลับบ้านเมืองไทย คนที่อยู่กรุงเทพ ก็อยากจะกลับบ้าน ไปหาญาติพี่น้อง หาลูกหาหลาน <sighs> เห็นใจ ทุกท่านที่อยากกลับบ้าน แต่ต้องคิดให้ดี ก่อนที่จะกลับบ้าน เพียงแต่คิดถึงยังไม่พอ ต้องคิดให้รอบด้าน คิดให้ดี เราอยู่ในบ้านเมืองที่เสี่ยง คนอยู่กรุงเทพ กรุงเทพก็เป็นสถานที่เสี่ยง ยิ่งคนที่อยู่ต่างประเทศ ก็เป็นพื้นที่ที่เสี่ยง อย่างคนที่มาจากอเมริกา มีข่าววุ่นวายกันที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ร้อยกว่าคนเดินทางเข้ามาแล้วไม่ยอมให้กักตัวค่ะ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาพูดคุยเจรจาอธิบาย สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงถามว่ายอมไหมไม่ยอมนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเองบอกว่าไม่อยากจะปล่อยตัวให้กลับไป เขาบอกว่าที่เขาเนี่ยไม่ยอมเพราะว่าเขาถูกกักตัวมาจากญี่ปุ่นแล้ว กักตัวมาจากสหรัฐแล้วเนี่ยสิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาประเทศเขาผ่านทุกอย่างใบรับรองแพทย์เขามีหมดทุกอย่างแล้ว พอมาถึงจะให้เขากักอีก สิบสี่ วัน เป็นเรื่องที่เขาไม่ยอม
นั่นก็คือคิดถึงบ้าน บางคนเมื่อไปอยู่ต่างถิ่นนะ คนต่างจังหวัดไปอยู่ในกทม ถ้าไม่เกิดเหตุเดือดร้อน ไม่เกิดภาวะวิกฤต ไม่เกิดโรคระบาด บางคนก็อาจจะเพลิน ไม่คิดถึงบ้านหรอก คนที่ไปอยู่ต่างประเทศ บางคนก็อาจจะเพลิน ไม่คิดถึงบ้านแต่เวลาเกิดโรคระบาด เกิดความเดือดร้อน คนทั่วทั่วไปคนธรรมดาก็จะคิดถึงบ้านทันที บางคนเจ็บป่วยต่างประเทศ หรือเจ็บป่วยอยู่ต่างจังหวัด บางครั้งก็อยากไปตาย กลับไปตายที่บ้าน อย่างนี้ก็มี แต่ต้องคิดให้ดี ก่อนที่จะกลับบ้าน เพราะ คนที่เราคิดถึง เราจะกลายเป็นคนไป ฆ่าคนที่คิดถึงเสียเอง ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะเรามาจากสถานที่เสี่ยง อย่างคนที่อยู่กรุงเทพ กลับมาที่ บ้านตัวเอง ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาฆ่า พ่อตัวเองฆ่าแม่ตัวเอง หรือฆ่าลูกหลานตัวเอง เป็นการฆ่าโดยไม่ตั้งใจ เพราะนำเอาไวรัส ซึ่งเป็นปีศาจร้ายกลับมาด้วย
ครัวนี้อายุ ห้าสิบแปด ปี ขายของชำอยู่ในหมู่บ้าน และมีโรคประจำตัวด้วย คือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ป่วยด้วยอาการโควิด เริ่มมีอาการ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปัจจุบันรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลงาวนะคะ ติดมาจากใครล่ะ ก็ติดมาจากลูกสาวไง ลูกสาวเนี่ย มีอาชีพขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัดรถไฟที่กรุงเทพ แล้วก็เดินทางกลับที่อำเภองาว ส่วนอีกหนึ่งคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ ที่ติดโรคไปด้วยก็คือคุณป้าค่ะ ถามว่าคุณป้าเนี่ยทำไมถึงติด แม้ว่าจะอยู่บ้านบ้านหลังเนี่ยติดกันนะ แต่ไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน คุณป้าอายุ หกสิบสี่ ปี คุณป้าทำไมถึงติด เพราะว่าช่วงกลางวัน ครอบครัวนี้จะเดินไปมาหาสู่กันและรับประทานอาหารด้วยกันทุกวันค่ะ ทั้งสามรายเป็นการติดเชื้อที่เกิดจากการเคลื่อนย้ายจากกรุงเทพมหานครสู่ต่างจังหวัด
โดยตัวเองไม่รู้ตัว อย่างที่เราฟังข่าวอยู่ตอนนี้ หลายจังหวัดปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้อง ต้องมาล้มป่วย เพราะ ตัวเราเองที่มาจากกทม หรือมาจากต่างประเทศ แล้วนำ พิษร้ายของโควิด สิบเก้า ติดตัวมาด้วย เลยทำให้คนที่เราคิดถึงอ่ะ แทนที่จะ เห็นหน้ากันแล้วแทนที่จะมีความสุขความสบายกลายเป็นว่า มาล้มป่วย เพราะตัวเราแท้ๆ อันนี้ต้องคิดดีๆท่านจะกลับไปบ้าน ถ้าท่านมีเชื้อติดตัวไปด้วย แล้วคนที่ท่านคิดถึงอ่ะ ถ้าได้รับเชื้อจากท่าน ท่านไม่กลายเป็นคนบาปเหรอ ท่านคิดถึงลูก แล้วทำให้ลูกติดเชื้อจากท่าน ท่านไม่กลายเป็นคนฆ่าลูกเหรอ ท่านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ และถ้าพ่อแม่ของท่านได้รับเชื้อจากท่าน ท่านไม่กลายเป็นคนฆ่าพ่อแม่ของท่านเหรอท่านต้องคิดดีๆ นะ เนี่ย คิดถึง ก็เข้าใจว่าคิดถึง เห็นใจ แต่ต้องยั้งคิด ต้องอดกลั้นอดทน ต้องมีขันติ ขันติธรรมเท่านั้น จึงจะช่วยให้ท่าน อยู่กับที่ หยุดเชื้อ เพื่อชาติ ถ้าหากท่านไม่อยู่กับที่ ไม่หยุดเชื้อ ท่านเอง พี่น้องของท่านเอง ตลอดถึง ชาติบ้านเมือง ก็จะเดือดร้อนกันทั่วหน้า นี่คือข้อคิด สะกิดใจวันนี้ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณครับ
ผมอยากจะกราบวิงวอนนะฮะพี่น้อง ท่านอื่น ไม่จำเป็น ท่านอย่าเคลื่อนย้ายเลยนะครับโดยเฉพาะจากกรุงเทพหรือจากเมืองที่เสี่ยงเนี่ยท่านกลับมาท่านมาสร้างความ เสี่ยงให้กับญาติพี่น้องให้กับพ่อแม่ด้วย